สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่สำราญแสงสังครับมารดาของนายชินโชติแสงสังสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในคืนที่สองนะครับก็ยังคงมีผู้ที่ให้ความเคารพนับถือผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับ ทางครอบครัวแสงสังครับเดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับ โดยที่ศาลาหกของวัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับซึ่งเป็นสถานที่ในการสวดพระพิธรรมศพคุณแม่สำราญแสงสังมารดาของนายชินโชติแสงสังสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ท่านได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชรา รวมอายุ เก้าสิบหก ปีคืนนี้เป็นคืนที่สองครับ ภายในพิธีครอบครัวแสงสังก็ได้รับเกียรติจากนายอลงกตวรดีสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอุทัยธานีในฐานะประธานคณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณวุฒิสภาเป็นประธานกดสวิตช์ไฟโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัยโดยมีนาวาเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณนายกสมาคมชาวกรุงศรีอยุธยา เป็นประธานกดสวิตช์บูชาพระธรรมและพลโทปริญญาฉายดิรกเป็นประธานกดสวิตช์ไฟต่อหน้าหีบศพ และมีคณะสมาชิกวุฒิสภาอีกหลายจังหวัด ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจและก็ประชาชนที่รู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวแสงสังทั้งในจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เดินทางมาเข้าร่วมในพิธีกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากพระสงฆ์จำนวนสี่รูปได้สวดพระพิธรรมศพเสร็จสิ้นทางครอบครัวแสงสังก็ได้เรียนเชิญคณะสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดราชบุรีสตูลชัยภูมิจังหวัดตรังบุรีรัมย์สุรินทร์รวมถึงนายชูชาติสุขสมบูรณ์ที่ปรึกษานาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมืองและดรธนัชชูศรีคณะทำงานของนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมถวายเครื่องสังฆทานจตุปัจจัยพร้อมผ้าไตรบางสกุลอีกจำนวนสิบสองชุดจากนั้นพระสงฆ์ได้ทำพิธีสวด เจริญพุทธมนต์เมตตาพร้อมบทกรวดน้ำเพื่อแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและผู้วายชน พร้อมให้กับตนเองเป็นการเสร็จสิ้นพิธี ก่อนที่แขกที่มาร่วมงานนั้นจะได้ร่วมกันถ่ายภาพหมู่ไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็แยกย้ายเดินทางกลับ สำหรับพิธีสวดพระพิธรรมศพคุณแม่สำราญแสงสังครับยังคงสวดพระพิธรรมไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบเก้านาฬิกาแล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา สิบหกนาฬิกาครับดังนั้นจึงขอเรียนเชิญผู้ที่รู้จักกับครอบครัวแสงสังและผู้ให้ความเคารพนับถือเข้าร่วมพิธี และร่วมไว้อาลัยกับคุณแม่สำราญแสงสังตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวครับ